พิกัด106 ปอนด์106ผ่านครับ
เดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปก่อนนะ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปคู่ยัง
มองไม่เห็นวีระโทษนะ วัชรพลชั่งน้ำหนักพิกัด106 ปอนด์
คือหลับคาห้องเลย
106ผ่านครับ
กลับมาเลยหรือว่าผู้สูงอายุ
แนะนำตัวแล้วครับ
วัชรพลมีนะโยธินครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมเพชรพนัสนอนวัดยิมครับ
เฮ้ยอ้าวคู่นี้คู่เอกนะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่106
ครับ
มวยรอบ เป็นไงซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่มีนะโยธินครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งครูปั๊มครูซ้อมนี่เยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
ใครบ้าง
มีพยัคฆ์อุดรมีไวเลอร์แล้วรุ่นพี่ในค่าย
เมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่งเกินไปเท่าไหร่
ปอนด์ครึ่งครับ
ลดไปกี่นาทีได้
ประมาณ40 นาที
สบาย
ครับ
เมื่อวานนี้คือทำมาแล้วแต่ยังเกินอยู่เล็กน้อยใช่ไหมเราเป็นมวยไงสไตล์เตะขาต่อยหมัดด้วยไง
ก็ครบเครื่องครับ
เขาเป็นมวยยังไง
ก็มีทุกลูกเหมือนกันครับ
ศึกษามาอย่างดี
ครับ
วันนี้เราเสียเปรียบตรงไหนบ้างเห็นแล้ว
ช่วงชกครับ
ช่วงชกแต่ฝีมือคิดว่าสู้กันได้ไหม
ครับ ต้องรอดูบนเวที
รอดูบนเวทีอายุเท่าไหร่ปีนี้
19ครับ
โควิดพ้นพิษชกไปกี่รอบปีนี้
ปีนี้ได้3 รอบครับ
3 รอบผลงานเป็นไงบ้างอ่ะ3 รอบที่หลังๆเนี่ย
ก็ ชนะยอดขุนพลครับแล้วก็แพ้อนันตชัยครับ
ฮะ
อีไฟจำไม่ได้แล้ว
ร้อยเท่าไหร่บ้าง
105แล้วก็107ครับ
โอ้โหก็ถือว่าเวทปกติอะนะเป็นคนจังหวัด
ครับ สุโขทัยครับ
น้ำหนักปล่อยๆเป็นไง
ก็57ครับ
ถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
ขวาหมัดหรือว่าแข้ง
ก็สองอย่างครับ
สองอย่างนะเอาฝากแฟนคลับติดตามแต่วันนี้ครับเจ้าทรู
เย็นนี้เป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายพักผ่อนได้เลยอ่ะมาฝั่งนี้หน่อย นี่ครับไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาจากไหนเนี่ย
นี่ครับ <laughs>
<laughs> ค่ายนี้นี่สักเกิดทั้งค่ายไหม
ก็ไม่เยอะครับ
ตามรอยรุ่นพี่สมิงเดชป่ะ
ครับ
เราเป็นไงเมื่อเช้านี่มาสอบน้ำหนักเป็นไงบ้างน้อง
เกินอยู่จุดสี่ครับ
สบายสบายวิ่งสบายคือทำมาจากค่ายวาแล้ว
ครับผม ครับผม
เวท106นี่เราเคยชกยัง
ยังครับชกแต่105ครับ 105 104ครับ
ก็ ไม่เป็นไร104 105ถือว่าเวทก็ขึ้นมานิดหน่อยไม่มีปัญหาน้ำหนักมันเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ ครับผมครับ ครับ
น้ำหนักปล่อยๆล่ะ
51ครับ
เราซ้อมอยู่นอนวัดยิมโอ้พี่ยะดูแลอย่างดีดี
ครับผม ครับเต็มที่เลยครับ
ลูกพี่ไม่ต้องห่วงมือถึง
ครับผม
ใครปั้มให้เราหลักๆฝั่งขวามีใครอีก
ทางฟ้าครับ ครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่ในค่ายครับ
เราเป็นมวยยังไงเรามวยฝีมือหรือมวยเข่า
ได้หมดครับผมครับผม
ได้หมด วันนี้แรงคิดว่าโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาครับ
ซ้อมมากี่วันได้เต็มเลย
เดือนครับ
ต้องแบบนี้106ไม่ต้องคุมมาดิคุมไหม
ก็คุมเล็กหน่อยครับ
นิดหน่อย นิดหน่อยใช่ไหมเราเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
ครับผม อุบลครับ
ผลงานเป็นไงบ้าง สามหลัง
ก็ ชนะมา3 ไฟต์ติดครับ
สามไฟติดนะนกมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีวันนี้คิดว่าเรารูปร่างได้เปรียบคนนิดหน่อยไหม
ครับ
ยาวกว่า
ยาวกว่าครับ
เย็บกว่าแทงกว่ายาวกว่านะ
ครับผม
คิดว่าเอาชัยกับค่ายให้พิยะได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะเอาฝากแฟนคลับจังหวัด
ครับ อุบลครับ
อุบลนะฮะเด็กอุบลเอาฝากเลย
ให้พี่น้องชาวอุบลช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมสู้เต็มที่ครับวันนี้ครับ
วันนี้เป็นคู่เอกนะ
ครับผม
ติดตามได้ช่อง True for You นะ 18.00 เป็นคู่เอกมวยรอบ 4 คู่รวด 106 ปอนด์รอติดตามได้ 18.0